สวัสดีค่ะปอยนะคะ วันนี้เขิดจะมาทำจมูกค่ะ เพราะว่ามีปัญหาจมูกมันไม่ค่อยมีสันสักเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็เหมือนปลายมันงุ้มลง มันไม่ค่อยพุ่งโด่งค่ะ แล้วก็รู้จักคลินิก Doctor Garn ผ่านทาง Facebook ค่ะ
วันนี้เลือกทรงจมูกเป็นทรงแบบไหนคะ
อยากได้แบบ slope ปลายพุ่งค่ะ แบบว่าสันไม่ต้องสูงมากแต่ขอ slope สวยๆค่ะหวานๆค่ะ
ได้
เคจมูกแบบยาวพอทำ slope ไปพุ่งได้อยู่ปลายเนี่ยตัวเองเป็นคนที่ตรงเนี้ยเขาเรียกขาจมูกขาจมูกมันสั้นนิดนึงมันอาจจะพุ่งได้ไม่เยอะ
อืม
เดี๋ยวยังไงให้ดูก่อนนะก่อนเย็บปิดแผล